ช่วยแม่ทำอะไร
ช่วยแม่
ทำอะไรเอ่ย
ช่วยแม่คัดของเก่า
อ๋อคัดของเก่าเหรอโอเคไหนของเก่าอ่ะ เนี่ยเหรอมีอะไรมั่งอ่ะ
ทีนี้
นี่นะ ที่เราต้องคัดออกใช่ปะ ปกติพี่คิม ไม่ได้ทำนะแต่วันนี้เป็นวันแรกที่ มาม่าใช้
ใช่
เพราะว่าต้องหัดทำเป็นลูกผู้ชายต้องหัดทำ ใส่
ตรงไหน
มันเป็นขวดพลาสติกอ่ะพลาสติกต้องไว้ตรงไหนอ่ะ
นี่ขวดพลาสติก
สองมือสิลูกทำงานทำสองมืออย่าทำมือเดียว ไม่ต้องเอาไปพิงกับเสื้อนะ
แล้วก็ดูลงไป
มันเป็นพลาสติก อย่าช้า นะเขาเรียกพลาสติก ใส่ให้มันถูกถุงเลยดิ เร็วๆเร็วๆทำอะไรทำเร็วๆ โอเคเดี๋ยวให้พี่คิมเก็บก่อนเนาะเดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงก็คือตอนที่แบบว่าเราคัดแยกกันเรียบร้อยแล้ว นี่นะเพื่อนๆก็จะประมาณนี้ เราจะต้องแยกแล้วก็มัดไว้แบบนี้พอเวลารถที่เขารับซื้อมาเราก็จะ ให้เขายกไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปคัดหน้าร้านนะ เราทำให้เสร็จหลังบ้านไปเลย อันนี้จะเป็นขวดแก้ว อันนี้จะเป็นลังเนาะ อันนี้คืออะไรคิม
สบู่
สบู่อนามัยใช่ไหม
ใช่สบู่อนามัย
เราคัดขยะเสร็จแล้วเราก็ต้องล้างมือใช่ไหม
ใช่ ออกน้ำหยด
ตอนนี้พี่คิมก็อาบน้ำแล้วนะเพราะว่าคัดขยะเสร็จแล้วเนาะ บายบายก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงว่าพี่คิมจะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดูมาอีกทีนึงนะบ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ นะครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าขยะที่พี่คิมเก็บวันนี้จะขายได้เท่าไหร่เนาะ
4 บาท
เฮ้ยยังไม่ทันได้ขายเลย พี่คิมขอแช่น้ำก่อนเนาะ บ๊ายบายทีดิ
เต็มแล้ว
บ๊ายบายทีดิ
บ๊ายบายเต็มแล้วเต็มแล้วเต็มแล้ว
เนี่ยแอบใส่นาฬิกาน้องอิมมาแช่น้ำอีกแล้วเนี่ยดูดิ คิม บ๊ายบายอีกทีนึงแล้ว โอ้ยมืดมืดตึ๊บเลยมืดตึ๊บเลย